สวัสดีครับ ผม YuriStarHunter ครับผม วันนี้เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Jailbreak กันนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ไม่ได้เล่น Jailbreak นานแล้วเนาะตั้งแต่มีอะไรนะแมนตราใช่ไหมเออ ก็คือหายจากแมนต้ามานานครับผมแล้วนี้เรามากับรถคันนี้ครับผมเป็นไงดูดิลักษณะ รถคนเหลี่ยมครับผมรีโวรีโวครับผมรถคนเหลี่ยมคนขับก็เหลี่ยมรถก็เหลี่ยม <laughs> นั่นแหละเป็นรถประจำซีซั่นของอ่ายี่สิบห้าถ้าจะไม่ผิดนะ นะครับผม ก็คือรถ ซีซั่นที่ผ่านมาครับผมใช่ อ่ารถคันนี้นี่ซีซั่นนี้นะ โอเคนะครับมาหยิบเลยครับผม เป็นรถลักษณะเหมือนเหมือนรถสคอนเนอร์หรือว่า รถไอ้ที่มันอยู่ลานเพชรมันชื่ออะไรไม่รู้ลืมละนะครับผม รถลักษณะประมาณนี้นะครับผมความเร็วก็นั่นแหละฮะ จัดอยู่ในระดับอ่า รถ หนึ่ง เอ็ม นะผมก็คือเอารถแมนต้ามาเทรดก็ได้นะเออ ก็ความความเร็วครับผมทั้งเสียงเสียงมันจะอื้อๆอยู่หน่อยนะเพราะว่านี่เป็นเสียงของรถคันนี้ครับผมรถ Revox นะ อืม โดยส่วนตัวผมเราก็ชอบนะก็ชอบอยู่เป็นความเหลี่ยมเหมือนเหมือนพิกเซลอ่ะพิกเซลไมน์คราฟอ่ะเนาะ เออ เฉยอย่าชอบแบบเฉยๆแบบไม่ได้ชอบอะไรมากนะแต่ว่ามันก็พิกเซลอะไรนะเป็นรถพิกเซลเสียงมันก็จะอื้อๆอยู่หน่อยนะไม่ได้เสียงเหมือนเหมือนเน็ตหลุดนะ เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะปรับความเร็วโดยใช้โปรแกเล็ตนะครับผม ก็คือ ลงรถแบบโปร ใส่เครื่องยนต์บวกห้าเรียบร้อยครับผมประมาณนี้นะครับนี่คือเครื่องยนต์บวกห้านะความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมต่อ ฮะ นี่คือความเร็วสูงสุดของมันแล้วนะไม่สามารถเร็วได้อีกแล้วนะครับผม ถ้าใส่เครื่องยนต์เลเวลห้านะครับผม อืม ขอย้ำอีกทีนึงครับผมรถไอ โปรเกเรตเนี่ยก็คือเป็นบัตรอ่า game pass นะครับอ่า ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนสีรถได้เลยแล้วก็ใส่เครื่องยนต์ด้วยนะครับผมอืม โดยราคารถคันนี้นะครับผมก็จะให้ราคาประมาณสักห้าสิบบาทหรือเจ็ดสิบบาทครับผมเท่าๆกับแมนต้านะครับสำหรับใครที่ดูแมนต้าแล้วได้ยินว่าผมขายสามร้อยใช่ไหมแต่ว่าราคา rate มันตกแล้วนะ เออ rate ของแมนต้าตอนนี้ตกตกแบบตกมากครับผม ใช่ โอเค อ่ะจอสวยๆครับผม ก็ครับผมสำหรับ อ่ารถ Revo ครับผมได้ทำการรีวิวเสร็จเรียบร้อยครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมมาซื้อกันได้ครับผมที่ตลาดไทย Jailbreak ครับผมราคาหกสิบ อ่าห้าสิบหรือเจ็ดสิบบาทครับผมแล้วแต่คนจะขายนะเออ นะครับผม ก็สำหรับซีซั่นนี้ก็คือเป็นรถที่ผ่านไปแล้วก็คือ นะครับผมตอนนี้เป็นซีซั่นอ่า jungle นะผมสำหรับใครที่อยากจะสนใจที่จะดูรถ ที่เป็นเลเวลสิบนะผม ก็เดี๋ยวผมจะปั้นปั้นตัวครับผมแล้วก็ อ่านั่นแหละฮะ ปั้นตัว ซี อี โอ ไปยิงท่านประธานโอเคเดี๋ยวไปยิงท่านประธานนะผม รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอรีวิวรถก่อน <laughs> ก็ถ้าสนใจซีซั่นยี่สิบหกก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะทำมารีวิวให้ทุกคนดูครับผมก็สำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาก่อนไปยิง ซี อี โอ ครับผมนะครับผมแล้วเจอกันนะผมในคลิปหน้าครับผม